หากท่านใดที่ต้องการโรงเรียนที่สะอาดทันสมัย คุณครูใจดี แนะนำที่นี่เลยค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้
โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญพรดวงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ
เราขอนำเสนอห้องเรียนที่ทันสมัย การเรียนของเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
ห้องเรียนสมัยใหม่ เรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี ช่วยให้เราสามารถเห็นภาพและเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น
สร้างสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยได้ที่นี่ค่ะ
เสริมสร้างทักษะด้านกีฬาต้องที่นี่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงการเรียนในห้องเรียนแบบเดิมๆ เพราะที่นี่คือโรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้